ชนะอะไรก็ไม่สู้ชนะใจตัวเองนะคะ พวกเราเคยฟังวลีนี้สำนวนนี้นะคะ แต่วิธีการที่จะชนะใจตัวเองนะคะ ในเรื่องราวของการใช้ชีวิตเนี่ย มันต้องชนะอะไรยังไงแบบไหนนี่แหละ สิ่งที่นะคะเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องและกูจะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุด จะนำมาบอกให้ฟังในวันนี้นะวันนี้นะคะทำเวลาได้ดีนะคะ แล้วจะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นในเรื่องเวลามาพบปะกันเนาะเพราะเรื่องราวนะคะของปี 66 มันนะคะ go on และมันดำเนินการและมันเป็นเรื่องราวที่เรากำลังสร้างจุดต่อจุดไปสู่จุดนะคะที่ประสบความสำเร็จร่วมกันทุกเพจเลยนะคะ เรื่องราวของเพจกูรูพูดนะคะเรื่องราวให้กำลังใจเอาสารพันนะคะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาให้พวกเราเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยพูดเรื่องวิถีในการที่จะโฟกัสไปสู่ความร่ำรวยนะคะและหลาย ๆ อย่างทั้ง YouTube นะคะก็ขอขอบคุณมาก YouTube ก็ยังเป็นอะไรที่นำสองเพจนี้นะคะและ TikTok เอาไปลงให้นะคะอดใจรอนะคะพี่น้องชาว YouTube เดี๋ยวเราได้ไลฟ์สดเจอกันด่วนๆ <laughs> เร็ว ๆ นี้แหละภายในปีนี้แหละนะคะวันนี้เพจเรานะคะมีพลังเหลือเฟือเข้ามานะคะในไลฟ์นี้ชนะเกมแข่งขันหลายเกมมากนะคะเทคนิคการชนะการแข่งขันนะคะเป็นวิธีการฝึกให้ตัวเองนะคะมี small success นั่นก็คือว่ามีความนะคะสำเร็จนะคะด้วยการที่ใช้เกมการละเล่นฝึกจิตให้เกิดการชนะ แล้วดีใจฉลองความสำเร็จเป็นการสะสมนะคะ small success เมื่อเราชนะนะคะหรือสกอร์ของความสำเร็จเราสะสมไว้เนี่ยมันจะไปกลายเป็น correct นะคะ correction ที่จะทำให้พลังงานในตัวเราในชีวิตเราเนี่ยมันกล้าหาญที่อยากจะชนะในเกมที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ดังนั้นนะคะเธอผู้ไม่แพ้ เธอผู้ไม่แพ้คือเราทุกคนนะคะเราทุกคนเนี่ยสามารถเป็นผู้ชนะได้ ถ้าเห็นภาพการชนะชัดเจน อันนี้เป็นมันโทที่พูดนี้ก็คือฝึกมา อยู่ในสนามฝึกมาวันนี้ค่ะ เราต้องมีการเห็นภาพของสิ่งที่เราจะทั้งทำให้ชัดเจนว่าเราอยู่ตำแหน่งนั้นแล้ว และการกระทำมันจะเป็นนะคะทำตามเขาเรียกว่า footprint of นะคะเขาเรียก footprint of soul นะคะดังนั้นจิตน่ะมันนำร่องนะคะกายภาพมันจึงตาม ดังนั้นเราจะต้องใช้พี่ใหญ่คือจิตนำทางและกายนะคะที่เป็นพี่เลี้ยงค่อยเดินตาม รอยเท้าของจิตนะคะวันนี้คีย์แพงมากนะคะมาแล้วรอยเท้าของจิต ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะทำงานใน ระดับชีวิตปัญญาชีวิตในระดับปัญญาคำว่าปัญญามันจะต้องใช้นะคะพลังงานจากจิตวิญญาณของคุณเองจากนะคะสนามพลังงานที่เป็นกายทิพย์ของคุณเอง คนทุกคนมีแบบนี้หมด เราทุกคนมีแบบนี้หมดที่ต้องพูด advance เพราะอีกหน่อยเรื่องแบบนี้จะเป็นเรื่องที่ต้องพูดกันอย่างชัดเจน เพราะนี่คือธรรมดาและธรรมชาติของชีวิตเรา โอเค หัวข้อเราวันนี้ยาวมากนะคะ ยาวมากนะคะ มันพอที่ต้องยกย่องอีลอน มัสก์นิดหนึ่งเพราะวันนี้ไปเห็นภาพโปสเตอร์ของอีลอน มัสก์นะคะ ภาพโปสเตอร์ของอีลอน มัสก์นะคะเขา ประกาศไว้นะคะ ในชื่อของอีลอน มัสก์นะคะ และโปรยด้วยภาษาอังกฤษนะคะ โปรยด้วยภาษาอังกฤษว่า a man is not นะคะ a man is great not นะคะ because he has never failed he is great because failure hasn't stopped him นะคะนั่นคือเป็นเรื่องราวของหัวข้อที่อีลอน มัสก์ยืนกอดอก <laughs> ยืนกอดอกนะคะ แล้วก็ฉากหลังจะมีนะคะ ดาวอังคารเนาะ ก็เป็นเรื่องราวของการที่ถ้าแปลเป็นไทยก็คือว่าคนที่ยิ่งใหญ่นะคะที่ Mentor จีจี้เอาหัวข้อมาให้พวกเราวันนี้แหละ คนที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จนะคะใช่ว่าจะไม่เคยล้มเหลวมาก่อน เพียงแต่ว่าคนที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จน่ะไม่ยอมให้ความล้มเหลวมาหยุดยั้งเป้าหมายตนเอง เท่านั้นเอง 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 <laughs> นั่นก็คือว่านะคะวันนี้มันโทจี้พอได้หัวข้อตรงนี้มานะ ก็เอาเว็บไซต์นะคะเว็บไซต์ to ในเรื่องของเว็บไซต์นะคะ today dot นะคะ dot line dot me มาให้ น่าจะเป็นบทความในไลน์ของผู้เขียนที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นบทความที่ Mentology เห็นว่าน่าสนใจเลยเอานะคะ ลิงก์ตรงนี้มาให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เขาใช้วิธีการ5วิธีเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นความสำเร็จ เราจะได้เลิกกลัวความล้มเหลวสักทีนะคะ เพราะความล้มเหลวในแต่ละที่แต่ละครั้งนะคะ มันเป็นบันไดไต่ไปสู่ความสำเร็จเสมอ และมันก็คือประสบการณ์ชีวิตที่จะทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จอย่างง่ายขึ้น โอเคไหมเรามาดู 5 วิธีของผู้เขียนท่านนี้นะคะ ไม่ได้ลงนามไหม เดี๋ยวเอ่ยนามเป็นเครดิตให้ท่านผู้เขียนคนนี้นิดนึงนะคะ ไม่ได้ลงนามนะคะ แต่ Mentology ก็ใช้ นะเว็บไซต์เอามานะคะให้เราสามารถไปศึกษาและเพิ่มเติมได้นะคะ5วิธีที่คนคนนี้เขียนก็คือว่าเรื่องราวนะคะข้อแรกที่เขาเขียนก็คือว่าถ้าจะเปลี่ยนนะคะความนะคะล้มเหลวให้เป็นความสำเร็จ คุณต้องมี สิ่งแรกก่อนนะคะก็คืออย่ากลัวนะคะความล้มเหลวไม่ได้ทำให้โลกถล่มทลายนะคะลงมาตรงหน้านะฉะนั้นตราบใดที่โลกมันยังคงหมุนอยู่เนี่ยคนเราไม่มีวันหนีปัญหาได้พ้น <laughs> จงเผชิญกับมันนะคะดังนั้นจงเลิกกลัวค่ะเลิกตีตนไปก่อนใครเพราะถ้าสำเร็จนะคะก็ไม่ผิดหวังค่ะแต่ถ้าล้มเหลวคุณก็มีหน้าที่ที่ต้องลุกขึ้นมานะคะก้าวผ่านมันให้ได้แค่นั้นเองง่ายไหมนะเลิกกลัวนะคะเลิกกลัวแล้วรักตัวเองเยอะๆนะคะความกลัวเพราะเราไร้ความรักถ้าเรามีความรักเรามีความอุ่นใจเราจะเลิกกลัวอันนี้คือศาสตร์นะคะมันเป็นพลังงานโอเคไหม ข้อที่2เรียนรู้จักมันนะคะเรียนรู้จักมันเรียนรู้จากความล้มเหลวนั่นแหละนะคะเมื่อเจอความล้มเหลวนะคะเราอาจผิดหวัง อาจเสียใจได้ค่ะแต่อย่าเสียความตั้งใจเด็ดขาดนะคะเอาข้อผิดพลาดเอาความล้มเหลวมาเป็นบทเรียนให้เราต้องรู้นะคะถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นแน่นอนแหละนะคะมันจะต้องมีคีย์ใดคีย์หนึ่งที่มันไม่ลงตัวนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบของความสำเร็จทั้งหมดสิ่งไหนที่ไม่ใช่ความสำเร็จนั่นหมายความว่าองค์ประกอบมันเพี้ยนนะคะ เหมือนจิ๊กซอว์เมื่อแรกเริ่มดนตรีเดิมทีเนี่ยมันคือภาพสมบูรณ์แบบนะคะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยด้วยความที่อยากสนุกนะคะเอาความสมบูรณ์มาเป็นความยับเยิน <laughs> นั่นคือว่าเอาแม่พิมพ์มาประกบนะคะในเรื่องราวเป็นทำเหมือนรูปจิ๊กซอว์ที่เราเคยเล่นเสร็จเรียบร้อยก็แยกนะคะความสมบูรณ์ออกไปหมดเลยเพื่อให้มนุษย์ได้เล่นเอามาต่อประกอบให้มันสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งนี่แหละคือชีวิตเรานะคะดังนั้นจงสนุกและเรียนรู้กับมันนะคะ ในเรื่องของบทความนี้บอกว่าสิ่งสำคัญคือต้องตอบให้ได้ว่าถ้านะคะ อะไรคือสาเหตุของความล้มเหลวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ คำถามนี้จำเป็นต้องมีคำตอบเพราะถ้าไม่มีคำตอบนะคะโอกาสใน การผิดซ้ำซากมันก็มีสูงนะคะนี่คือเหตุผลว่าความล้มเหลวมันจะต้องมีเส้นทางที่ไม่ใช่ ดังนั้นไปเส้นทางที่ไม่ใช่จงไปเส้นทางใหม่จนหาที่ใช่โอเคไหมแล้วครั้งหน้าที่เราจะไปมันก็ไปสู่ความสำเร็จนะคะและถ้าเกิดว่าหาคำตอบไม่ได้ก็จงเรียนรู้กับมัน เอาความล้มเหลวเป็นครูทำให้เราเข้าใจปัญหาบางอย่างอย่างนะคะชัดเจนนะคะและรอบด้านเพราะนี่คือประสบการณ์อันแสนล้ำค่าไม่มีใครมานั่งบอกว่าทำไมต้องล้มเหลวแต่มันเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเราเองเท่านั้นค่ะนะคะเมื่อรู้แล้วเพราะอะไรสิ่งที่ต้องทำคือก้าวต่อไป ข้ามความล้มเหลวมันไปเลยนะคะแล้วไปทำเส้นทางใหม่ในสิ่งที่ต้องการให้สำเร็จโอเคไหมข้อที่3ที่ต้องมี ผิดแล้ว ต้องไม่พลาดซ้ำจากข้อ2คือเราเรียนรู้มาสู่ข้อ3นะคะเราลงมือทำใหม่อย่าให้มันผิดซ้ำซากนะคะเมื่อความผิดหวังเจ็บปวดหลายคนจมอยู่กับปัญหาซึ่งเป็นการโฟกัสที่ผิดจุดมากๆนะคะเพราะยิ่งทำให้หาทางหลุดพ้นได้ยากเข้าไปอีกค่ะทางที่ดีต้องโฟกัสไปที่ตัวปัญหาไม่ใช่มัววิตกกังวลอยู่กับปัญหาจนลืมทางแก้อันนี้เป็นเรื่องราวที่บทความดีๆมากๆนะคะปกติแล้วเนี่ยถ้าเรานะคะคนเราถ้าไปโฟกัสสิ่ง เขาเรียกว่าคนเราถ้าไปนะคะโฟกัสไปที่อะไรก็จะเห็นแต่สิ่งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้า มองแต่ปัญหาก็จะเห็นแต่ปัญหาลึกซึ้งมากนะคะไม่มีการเห็นอย่างอื่นแต่ถ้ามองทางแก้สุดท้ายก็เห็นทางออกในปัญหานั้นๆสุดยอดมากนะคะเมื่อ และที่สำคัญคนเราเจ็บแล้วต้องจำโอเคไหมผิดได้พลาดได้แต่ต้องไม่ใช่เรื่องเดิมๆค่ะเพราะการที่เราล้มเหลวกับเรื่องเดิมๆก็คือการบอกเรานะคะว่าเราไม่ได้เรียนรู้อะไรจากการผิดพลาดก่อนหน้านี้เลยแม้แต่น้อยนี่คือเป็นสิ่งที่เราต้อง checklist กับเราเองนะคะส่วนสิ่งที่คุณต้องมีข้อที่4ล้มแล้วก็ลุกนะคะพฤติกรรมล้มแล้วลุกเนี่ยมันเป็นของเราทุกคนตั้งแต่วัยเด็กนะคะเด็กเด็กแรกๆที่เรา เดินยังไม่เก่งเนี่ยเราล้มลุกคลุกคลานบ่อยมากแต่เราไม่เคยนะคะบ่นไม่เคยว่ามีแต่ล้มกี่ครั้งลุกมันทุกครั้งนึกออกไหมคะจงสนุกกับการล้มแล้วลุกค่ะการล้มไม่ได้หมายความว่าการแพ้การล้มไม่ได้หมายความว่าคุณโง่การล้มไม่ได้หมายความว่าคุณทำไม่ได้แต่อาจจะเป็นการล้มเพราะยังพยายามไม่มากพอต้องเช็คตัวเองด้วยนะคะหรืออาจล้มเพราะจังหวะไม่ใช่นะคะจังหวะมัน slow down แต่คุณเล่นแทงโก้เนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยโอเคไหม การล้มแล้วก็ลุกเนี่ย จงหาทางแก้แล้วเดินไปต่อก็แค่นั้นเองนะคะนี่คือชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆอย่าไปกังวลอย่าไปกลัวมันนะคะคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าล้มเหลวมาแล้วทั้งนั้น <laughs> ไม่มีใครหรอกค่ะที่ประสบความสำเร็จโดยไม่ผ่านการล้มเหลวนะเขาจะมีประสบการณ์แล้วก็จะเขียนในเรื่องราวประวัติชีวิตอะไรเยอะแยะมากมายตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะดังนั้นเนี่ยพวกเขาก็แค่ล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้งนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ยอมลุกค่ะเราก็จะไม่มีวันได้ลิ้มรสชาติของความชนะและความสำเร็จเลย ความสำเร็จมันหอมหวานมากนะคะ อะไรก็ตามที่คุณใช้ในชีวิตประจำวัน คุณจะต้องดูว่าวันนี้คุณได้อะไร Mentor จีให้ในเรื่องราวเวิร์กช็อปพวกเราแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปการเขียนขอบคุณสิ่งที่ได้รับในทุกๆวันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวที่จะทำให้คุณสะสมนะคะในเรื่องความสำเร็จ ที่คุณได้ในทุกๆวันนะคะ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณสะสม small success และมันเป็นในเรื่องราวโมเมนตัมที่ ใหญ่ขึ้นนะคะ มันจะมีพละกำลังมากขึ้น แล้วมันจะเป็นเรื่องราวของการก่อตัวในนะคะสนามฟิสิกส์ควอนตัม สนามพลังงานควอนตัมนะคะ และนะคะ ในตระกูลหนึ่งเขาเรียกว่าสนามพลังงาน vortex นะคะ มันจะไปดึง มันจะไปปั่นความสำเร็จในความเป็นไปได้กลับมาหาคุณอย่างแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องราวสิ่งที่เราต้องสอดคล้องกับความรู้นะคะ เรื่องราวของพลังยุคใหม่ จริงๆมันมีอยู่กับเราแล้วนะคะ แต่การเผยแพร่เรื่องพลังงานเหล่านี้มาเนี่ยทำให้เราเข้าใจในกลไกในการใช้ชีวิตของเราได้ง่ายขึ้น ทีนี้มาดูข้อสุดท้ายของเว็บไซต์นี้ นะ การที่จะเปลี่ยนความล้มเหลวเป็นความสำเร็จข้อที่ 5 คือการล้มนะคะ การล้ม เป็นเส้นทางการที่จะทำให้เราเติบโตนะคะ คนเราผิดพลาดได้ค่ะ ล้มเหลวได้ทั้งนั้นนะคะ แต่สิ่งที่เราทำหลังจากผ่านความล้มเหลวนั้นต่างหาก นั่นคือสิ่งที่สำคัญ บางคนล้มแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับปัญหาค่ะ ในขณะที่บางคนบอกว่าความล้มเหลวมันคือโอกาส เห็นอย่างเห็นคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะเขาไม่ได้กลัวอะไรเลยนะคะ แล้วนะคะเขาพร้อมที่จะเผชิญและนะคะแก้ปัญหา และเดินหน้าต่อไปนั่นก็คือปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะคะ เพราะถ้าไม่เคยล้มมาก่อนเลย เราก็จะไม่มีโอกาสได้ฝึกฝนค่ะ หรือจะได้เรียนรู้เรื่องความอดทนและการทุ่มเทกับมันจริงๆ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้คือความมุ่งมั่นที่มักจะเกิดขึ้นหลังจากที่พบความล้มเหลวและผิดหวังมาแล้วทั้งสิ้นนะคะ และเพราะว่าเคยล้มนะคะ เราจึงแกร่งขึ้นค่ะ เติบโตขึ้นในทุกก้าวที่เดินนะคะ คนที่ไม่เคยล้มเลย ไม่เคยแพ้เลย ไม่เคยพยายามเลย ก็ไม่มีวันรู้รสชาติความสำเร็จอย่างแท้จริงนะคะ แล้วคุณโทมัส วัตสันนะคะ ผู้ก่อตั้ง IBM เคยบอกว่า if you want to success double double your failure rate นะคะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จก็ให้ล้มเหลวขึ้น2เท่า อันนี้นะคะเป็นคำกล่าวของคุณโทมัส วัตสัน เป็นผู้ก่อตั้ง IBM และนะคะธุรกิจนี้ก็ประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้นะคะ เพราะค ความล้มเหลวไม่ได้แค่นำมาซึ่งความเจ็บปวดเท่านั้นค่ะ แต่ความล้มเหลวนะคะสำหรับคนที่มองหาความสำเร็จเนี่ยความล้มเหลวมันก็คือพลังหรือบทเรียนอันล้ำค่าที่รอแค่จังหวะและเวลาจะแปรเปลี่ยนเป็นความสำเร็จในสักวัน นี่คือวิธีการในการเปลี่ยนพลังงานนะคะพลังงาน อีกด้านหนึ่งเข้ามาสู่อีกฟากหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยในโลกของมิติที่3ในการใช้ชีวิตของเรา มันเป็นเหรียญสองด้าน มันเป็นทวิภาวะ ซึ่งเราต้องนะคะเผชิญค่ะ แล้วสิ่งใดก็ตามที่เราเผชิญกับสิ่งที่มันไม่ใช่ มันคือบทเรียนที่เราจะเปลี่ยนมาสู่สิ่งที่ใช่ ก็แค่นั้นเองนะคะ เกมชีวิตมันอยู่ที่การเลือก ถ้าการเลือกผิดคุณมีสิทธิ์เลือกใหม่ได้ แต่ถ้าคุณไม่เลือกอะไรเลย เท่ากับคุณเลือกอยู่ดี คุณยอมจำนนกับนะคะทุกสิ่งทุกอย่างให้ถาโถมเข้ามา นั่นจะเป็นเรื่องราวที่หนักหนากว่าที่คุณจะเลือกได้ด้วยตนเอง อันนี้มันที่บอกตรงๆนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นพลังและคีย์แพงรัวๆออกมาแบบพุ่งๆๆคุณไม่เลือกเท่ากับเลือกอยู่ดี และถ้าคุณไม่เลือกให้ชัดเจน คุณจะโดนพลังงานทั้งหมดถาโถมเข้ามาหาคุณ ชนิดที่คุณว่าเคยถามตัวเองไหมมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉัน นะคะเพราะคุณไม่เลือกไง คุณไม่ใช่สิทธิ์ในการที่คุณจะเลือก เพราะสิทธิ์นี้เป็นอำนาจเบ็ดเสร็จในของคนที่เป็นมนุษย์ สามารถเลือกได้ตามที่ตนเองปรารถนา และรับผิดชอบในสิ่งที่เลือกของตนเองเท่านั้นเองค่ะ วันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่เข้ามาฟังในนะคะคลิปนี้จะมาฟังตอนไหนก็เป็นพลังใจให้ทุกคนนะคะมีความสุขและก็ อย่าหวั่นกลัวกับความล้มเหลวใดๆ คนที่ประสบความสำเร็จคนที่ยิ่งใหญ่ล้วนก็อยู่ในเส้นทางแบบเดียวกับเรา แพทเทิร์นเดียวกับเรา เพียงแต่ว่าเราจะต้องเอานะคะการที่เขานะคะเปลี่ยนจากความล้มเหลวมาเป็นความสำเร็จมานะคะเป็นแพทเทิร์นให้เรานะคะได้เป็นโมเดลและเราจะได้มีนะคะทางหนีทีไล่หรือรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งถือว่าเป็นนะคะประสบการณ์ที่เรานะคะไม่ต้องไปลงมือเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพียงแค่ให้เข้าใจว่าเส้นทางระหว่างการเดินทางไปสู่ความสำเร็จของเรานั้นมันจำเป็นที่จะต้องยืดหยุ่นนะคะ ยืดหยุ่นคุณฟังไม่ผิดยืดหยุ่นนะคะคุณจะได้รู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีการพลาดคุณจะได้อภัยตัวคุณเองและก็ปรับนะคะในเรื่องราวของช่องทางในการที่จะทำให้ หน้าที่การงานคุณประสบความสำเร็จไปอย่างที่ไม่ต้องยึดติดกับนะคะแนวทางเก่าๆเส้นทางแต่ละเส้นทางเป้าหมายแรกนะคะมันกว่าจะมาสู่ความสำเร็จเนี่ยเป้าหมายแรกเป็นเป้าหมายของการวางแผนแต่ละระยะทางในการเดินทางผ่านไปผ่านมาคุณจะเริ่มเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันเปลี่ยนเงื่อนไขไป และเงื่อนไขที่มันเปลี่ยนไประหว่างลงมือทำมันจะแตกต่างกับตอนต้นที่คุณยังไม่ลงมือทำและคุณนั่งเทียนเขียน ดังนั้นเนี่ยการยืดหยุ่นและการปรับกลยุทธ์ระหว่างทาง และความสนุกสนาน การให้กำลังใจตัวเอง การให้อภัยตัวเอง การให้โอกาสตัวเอง มันเป็นเรื่องราวศิลศาสตร์ในการที่จะเดินทางสู่ความสำเร็จทั้งนั้นเลย ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขประสบความสำเร็จ และมั่งคั่งเหลือเฟือกันทุกคน โชคดีพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะ